วันนี้คูย่งฮวดขอพามาทำความรู้จักกับ SCG D'COR รุ่น C-Channel วัสดุตกแต่งไฟเบอร์ซีเมนต์ทรงตัวสี่เหลี่ยม สวยงามเหมือนเหล็กจริง หยิบมาใช้ตกแต่งบ้านได้แทบทุกส่วน ทั้งภายนอกและภายใน มองไปทางไหนก็สวยเด่นแบบโมเดิร์น บริเวณยอดฮิตคือเชิงชาย เสาบ้าน และผนังภายใน จะเอาไปแต่งบ้านทรงนอร์ดิก ทรงบล็อกก็ยิ่งเข้ากัน ยิ่งตัววัสดุไม่เป็นสนิม มีน้ำหนักเบา ดูแลง่ายติดตั้งไม่ยาก ลงสีไหนก็สวยถูกใจ มีให้เลือก 3 ขนาดไว้ใช้ตกแต่งตามความเหมาะสมตามพื้นที่จริง แต่ถ้ายังไม่แน่ใจว่าจะเลือกแบบไหนดี ก็มาปรึกษาคูย่งฮวดก่อนได้เลยครับ
Kuyonghuad Surin ศูนย์บริการและจำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้างและสินค้าตกแต่งครบวงจร สอบถามเพิ่มเติมโทร 044-558-555 และ 086-465-7996 Facebook Kuyonghuad Surin SCG Housing Expert Line ID @SCGHomeSurin.